สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันไม่รู้ครับ เราจะมาเอาเครื่องตัดหญ้าครับแต่เราต้องมาหาเขาที่นี่ก่อน
เราจะเอากุญแจเปิด
อุ้ยรถมา ไปค่อยไป อู้ คืนระยะเนี่ย ค่อยๆลงครับ
บอกว่าทั้งเบิดนะป่ะ
ผอมลงจริงๆนะเนี่ยกางเกงร่วมวะไม่ได้ใส่เข็มขัด
ลุงโยสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
ได้กี่ตัวแล้วปลา
ได้สี่แล้วครับ
สี่แล้ว
ลงไปดูดิ
ไม่กล้าลงครับเดียว
ตั้งแต่โตโทรมาบอกกินจักโตเลย ไม่ยินเสียงโทรศัพท์โต
เพิ่งมาเหรอครับหรือว่ามานานแล้ว
เจ็ดโมงครึ่ง
อู้เจ็ดโมงครึ่ง
นอนหลับก็ตื่นแล้วสวยๆทั้งนั้น
แล้วตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง
<laughs>
โอ้โห ปลานิลน้อยนั่นน่ะ
ไหนปลาตะเพียน
มาแต่เมื่อไหร่ครับเมื่อเช้านี้หรือว่า
เจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อมาที่นี่เจ็ดโมงครึ่งไม่ได้นอนที่นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
พ่อไม่พามานอนเลยปีเนี้ยปีเข้ามาในนอนอ่างไม่เลยเนาะ
<laughs> จะนอนได้ยังไงบรรยากาศแบบเนี้ย ยุงตอม ถ้ายุงตอมถ้ายุงถ้านอนไม่กลางมุ้งเนี่ยบอกเลยว่าไม่น่ารอด <laughs> โดนยุงโดนยุงตอม
ผมพาเข้ามานอนอ่างเลยเนาะ
พวกของไผ่คืออันใหญ่
ไม่ใช่ไม่ในนอน เดี๋ยวกี้ซ่อนมาพร้อมว่าสิดึง
ได้ไปสี่ตัวแล้ว นี่ ก็การวางเบ็ดก็ประมาณนี้แหละ
อันนี้ให้คัก น้อยโพดเนี่ย
ตกเบ็ดแต่ละตัว
เนี่ย
สี่
นะ มันแม่นอยู่บ่ จะเห็นเบ็ดแล้วเนาะ
เนี่ยการใช้ชีวิตของเขาก็ประมาณนี้แหละครับ
ก็นั่งเงียบ
ก็คือว่าเขาเขาชอบตกปลาแหละ
นอนหลับ
แล้วแต่ความชอบของคนของเขานะครับของตัวเราเองก็
ความชอบ อย่างหนึ่งชอบ
จะใช้ชีวิตกันแบบไหนก็ ก็ประมาณนี้นะครับ
วิ่งไปจบเลยแล้วก่อน
ก็มีสี่เบ็ดนะครับ เขา ถึงเขาจะรวยจะจนก็อยู่ที่ตัวคนครับ เห็นไหมเขาเขาจะใช้ชีวิตกันแบบไหนเนี่ย
เงียบชั่วโมงกว่า
เห็นไหมมีมีมีเบ็ดตกปลาด้วย
โทรมา กินตัวไหนเงียบไปเลย
ข้างบน เขาส่วนมากเขาจะมาที่เดิม เดี๋ยวไปก่อน อู้ร้านเบอร์เกอร์ยังอยู่ แล้วตอนนี้ก็รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดูละละ ร้านเบอร์เกอร์ยังอยู่เลย ไม่รู้ตังพอหรือเปล่าจะได้ซื้อเบอร์เกอร์กิน อุ่นน้ำขึ้นแล้วครับ ฝนตกก็ฝนตกไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่า ตกเป็นบางวัน ถ้าตกเป็นบางวันแต่ไม่แรงมากเท่าไหร่
ไล่มัน
เราต้องค่อยๆลงว่าเป็นเนิน
ตีไปเปิดประตูเข้าไปก้มลงใส่มือเนี่ยรับไปแล้ว
ล้มเนี่ยหัวแตกเลยนะครับ
เอาใส่ใบเอ็นไว้ตัดขอบมันก่อน
หัวแตกถึงขั้นเลือดออกได้
เอาตัดน้ำขอบกำแพง แต่มือบนนิ่งมันจะยิงกำแพง
เป็นเหตุเลยครับเนี่ย เราไม่ได้เอาขากล้องมาครับ
เอาเลย
ถ้าใส่ใบเล็กบ่
เราไม่ได้เอาขากล้องมา
ตัดเก็บก่อน
ก็ต้องใช้มือถ่ายไปก่อนครับ
โยกไปเลยบ่ได้บ่
เอาอย่าดึงน้ำขอบเอาใบเล็กใบเอ็นน่ะตีน้ำขอบมันก่อนเลย
ก็คือเราจะมาหาเขาเพื่อจะมาเอา
ใบเล็กกัน
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องอยู่บ่ล่ะ
บอก
เครื่องตัดหญ้าครับ
แต่ว่าปิดไว้อยู่น่ะสิสตาร์ท
จะไปเอาเครื่องตัดหญ้าแต่ก็ต้อง
มันบ่ยากคันมันบ่คันมันบ่ติดก็แค่ถอดไอ้ดอดดากมันออกอ่ะไอ้พวกหมุนดากมันออกอ่ะ
มาหาเขาที่นี่ ปกติเขา ตกปลาอยู่ตรงนู้นแต่เขาย้ายมาทางนี้แล้ว
ไอ้ครอบไอ้ น้ำมันมันอ่ะ
เพื่อมาหลบแดด
เอาไปสตาร์ทด่วนสองแต่แต่แต่เขาไปจับโตพุ่น
ต้นไม้ใหญ่
แต่ว่าปิดน้ำมันไว้ผู้เดือนน้ำมันมันไหลลงไปอยู่หันมันแห้งไอ้นี่มันบ่เด้ง
ก็
มันบ่ทำมันบ่เด้งก็นะ
เขามีเบ็ด
บ่มีหยัง
แค่ไหนเขาก็
มันจะมีเออมันจะมีเหล็กอยู่อันหนึงมันบ่เด้งนะเขาเคยจะรู้ต้นว่า
เอามาวางให้หมดครับ ถ้าเราเอามาอันเดียว
เติมน้ำมันเปิดก้นก็บ่ออก
ถ้าเราเอามาอันเดียวถ้าเอามาอันเดียวก็ง่ายนะครับ
พอเปิดปั๊บเขาไถกันออกมา
ไม่ติด
เออเพราะพอมันบ่บ่ทะลุ
ถ้าเรามีเบ็ดอยู่อันเดียว
เพราะว่าเขาถอดไปหันมันออกมาแล้วมันเข็มหน่อยๆโผล่ลงมาเอามือดันเข็มอีกไปแล้วก็ไหลโต
ถ้าเราตกปลาก็ง่ายนะครับเราก็ต้องรอ เพราะตรงเพราะว่าตรงนี้ปลาไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าบ่อไหนปลาเยอะ เขาจะ วาง เขาจะ ตกเบ็ดปุ๊บ
เมียมาสองถุง
แล้วก็ ยกขึ้นมาเลย ก็คือเอา เอาเบ็ดอะไปใส่น้ำ
อืม เอาไปใส่น้ำ
เบ็ดใส่น้ำแล้วก็อะไรวะ มาเหรอ
บ่ลงเลย บ่ลงแล้วนั่งก็โตปีแล้วนี่ วันนี้เขายับลงไปนี่นี่ คนขายของอยู่น้องย่านเห็ด
ก็คือ
อาทิตย์ที่แล้วพอ
ถ้าเขามีหลายอันเขาก็ก็ดีนะครับ ก็คือว่า ปลาตัวไหนจะมาเบ็ดไหน ปลาตัวไหนจะมาเบ็ดไหน สมมติว่าถ้าปลาตัวเนี้ย
ชั่วโมงกว่าเงียบเลยบ่บ่ลุกบ่ลุกเลย
มามากินเบ็ด มามากินเบ็ดแรก มามากินคันเบ็ดแรก ถ้าคันเบ็ดไหนขยับ เราก็ต้องไปขยับคันเบ็ดนั้นนะครับ สมมติว่าถ้าคันเบ็ดแรกขยับ เราก็ต้องไปขยับคันเบ็ดแรก ถ้าคันเบ็ดที่สองขยับปุ๊บ เราก็ต้องไปขยับคันเบ็ดที่สอง ถ้าอันเบ็ดอันไหนไม่ขยับก็เราก็ไม่ต้องไปขยับมันนะครับ ถ้าคือถ้าผู้โชคดีคนไหนครับ ได้ปลาตัวถ้า
ผมบ่ให้กินเหล้าวะดิ
คนไหนได้ปลาตัวใหญ่ก็คือโชคดีนะครับ
สามเดือน
ตรงนั้นก็ทำอะไร
เมื่อบ้านทุกบ้านบ่ได้กินนี่เลย
ดูครับ ดู
กินกินอยู่ตับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
เป็นหยัง
ออกกัน
เขาทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องแข่งก่อน
ค่าน้ำมันก็สี่พัน
เขาน่าจะ วางข่าย คนขับเรือ
สามเดือน
เขาน่าจะขับ เขาน่าจะวางข่ายอะคนขับเรือ
อายุที่ว่าจะให้อีก
เห็นไหม เราก็ เห็นผมถามเขาว่าเรา ได้
อายุที่ว่าจะเอาเงินมาให้
ประมาณ หลายกว่าตัวแล้ว
มันก็ลง
ได้ประมาณหลายกว่าตัว
จังว่ามือนั่นน่ะคนละสามพัน
ตรงนี้แดดเยอะครับ ส่วนมากแดดจะมาส่องตรงนี้เป็นประจำ
ตก
แดดจะมาส่องที่เราบ้าง โอ้
เพิง
ตรงนั้นเขาได้ปลาแล้ว
ตอดเดียวว่ามันตอบ
เห็นไหม การเบ็ดขยับเลย
ต่อยนานยัง ต่อย
มันต่อเพิง ไข่ปันนมเลย
คือของแท้เลย
เพิงบักใหญ่ๆอยู่หลังบ้านเฮานี่
เรามีเบ็ดแค่ไหนก็ทำได้แค่นั้นครับ
หลวง
ชีวิตคนตกปลา
อ้าวปลาคือบ่เข้าวะ
เราไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ เดี๋ยวเราต้องหาซื้ออะไรกินก่อน เดี๋ยวหาซื้อเบอร์เกอร์ไปกินก่อนครับ
เขาจะไปเลยบ่ อืม
จะเอาเครื่องตัดหญ้าแต่ก็ต้องมาหาเขาที่ที่นี่ครับ
มีไขควงอยู่บ่ล่ะ
เอ้าลุงโยทำไมต้องเอาผ้ามัดเท้าอ่ะ
รถเฉยๆเนี่ยว่างปลาไม่กินเบ็ดหาอะไรทำเลยนั่นแหละ
อ๋อ ผมก็นึกว่าเท้าลุงโยเป็นแผลก็เลยมัดไป
กล้าถือเอา
เนี่ย
แผลดิเนี่ย เหยียบหินนี่พลิกเมื่อเช้าน่ะได้ปลาตัวเล็กอ่ะ
โอ้
แล้วสติชะโดกับบ่ได้
อู้ ถ้าพื้นไม่เรียบแบบนี้อันตรายนะครับ
เขาแล้วให้เขาแล้ว ซับแล้วให้ข้างจอสุด
ถ้าเผื่อหินมัน
อีกรอบดิ
เคลื่อนที่แบบเนี้ยแบบนี้อันตราย
ตึกนะ จอดดีเลยเห็นไหมเลย
แบบนี้ต้องไม่ให้เด็กทารกลงมานะครับ เรียบแบบเนี้ยข่าวออกสุดเลยเนี่ย
มีตำกล้วย
ถ้าคุณ หกล้มมาปุ๊บแล้วก็แทงเนี่ยบอกเลยว่า ไม่น่ารอด
โอ้ยบ่ายสองบ่ายสามเขาหวดกันสุดแนวเลยอาทิตย์ที่แล้ว
ต้องระวัง ต้อง save ตัวเองให้มากครับ เราระวังตัวเราเองไว้ก่อนเราก็ต้องค่อยๆเดินครับ
เขาก็ไปจอดหวด วางหาเพลง
พื้นนี่มันไม่ค่อยเรียบ เพราะว่ามัน
สี่โมงไปแล้วเปิดเพลง
เพราะว่าผมก็ค่อยเพราะผมยังเป็นห่วงทุกคนนะครับ
ไปตลาด
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาหาเขาที่อ่างครับ ก็ต้องมาหาเอา มาหาเขาเพื่อมา
ตำเพลง
มาเอาเครื่องตัดหญ้านะครับ โอเคครับบ๊ายบาย
ปลาน้อยตำเพลง
สวัสดีครับ ไม่รู้อะไรร่วง พังครับ ได้แต่รื้อได้แต่อะไร เดี๋ยวลองแป๊บนึง เอา มันกดไม่ติดวะ เมื่อกี้น้ำหกใส่ เมื่อกี้น้ำหกใส่มัน กดไม่ได้ เนี่ยรถรถเก่ามันเป็นปั๊มสายมันไม่ใช่ common rail ถ้า common rail มันจะ ไอดีมันจะไม่
หม้อน้ำรั่วเปล่าวะ
ไม่ข้าม ฮะ
ทำไมน้ำหมดอ่ะ โห หมดเกลี้ยงเลย
เติมเข้าไปอีก ไม่นะมันไม่ใช่ ถ้าไม่รั่วจริงมัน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 จะอมน้ำอยู่ ถ้าถอด ถ้าทำเองมันก็คงยากอะ
น้ำมันเบรกจะหมดแล้ว
ให้ร้านเขาทำให้ดีกว่าถ้าจะ ไม่รู้ว่าค่าซ่อมมันกี่บาทไม่ได้ถามลุงเปาเลยเพราะว่าที่ร้านลุงเปาเขาก็ทำเหมือนกัน
นี่
เปลี่ยนแบบนี้แหละ
มาจับ
จับด้านล่างหรือด้านบน
กดไว้กดไว้
กดเหรอ
มือมือนี้กดไว้แล้วก็มือนี้ดันดันเข้าข้างใน เดี๋ยวพ่อจะเวลา
ไปไป อ๋อนี่ไงกล่องเก่า เสื่อมสภาพแล้ว เสื่อมสภาพแล้ว อันนี้คือกล่องใหม่เราเบิกใหม่ เจ็ดปีเปลี่ยนที ใช่ปะ
สองปี
สองปีเหรอ อ๋อเจ็ดปีก่อนคือ ไม่ได้ใส่ เจ็ดปีก่อนคือไม่ได้ใส่ ก็คือตอน ออกรถใบแรกๆแหละเราไม่ได้ไม่ใส่ลำโพง เราไม่ได้ติด ก็คือประมาณ ช่วงห้าปีหกปีแหละ ใส่ที
มีเทปพันสายไหม
ฮะ
เทปพันสายมีไหม
เก่าเดี๋ยวเก่า
เทปดำ มี
ต่อ
มีไหมเทปพันสาย
เปิดนี้ไม่ได้ติดเสา
ของเราไม่มี
ฮะ
ในบ้านไม่มีหรอ
ไม่มีอ่ะ ได้ติดรถแล้วไปหรือเปล่า ในรถก็ไม่มี รถก็ไม่มี ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ติดติดไอ้นี่ แป๊บนึง stop โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ